สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา มาให้อาหารปลานะครับซึ่งอาหารปลาของผมเนี่ย ปกติแล้ว ผมจะเลี้ยงรุ่นนี้ผมจะเลี้ยงเอามาครั้งแรกผมจะ ให้อาหารหัวอาหารอยู่นะครับปลาดุกเล็กนะครับ แต่ที่ผมเอามาปล่อยก็คือ ปลาตะเพียนปลานิลนะครับปลาเพียนปลานิลนะครับเอามาปล่อยในสระนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อหมดหนึ่งถุงแล้วผมเปลี่ยนนะครับผมไม่ให้อาหารหัวอาหารต่อเลยครับแต่ว่าผมจะใช้ตัวไหนครับผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ครับตัวนี้ครับ2 ปีกว่าแล้ว มันก็ชำรุดเสียหายตามกาลเวลาครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้ครับทั้งสี่ดวง ทั้งสี่หลอดเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ ผมจะเปิดให้ น้องปลาเขาหากินเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้เสียหายหมดครับใช้ไม่ได้สักตัว ครับหลังจากที่หมด หัวอาหารหนึ่งถุงแล้วผมก็ อย่างว่าครับพวกปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยมันเป็น ปลาที่ กินพืชนะครับ กินพืชเป็นอาหารเป็นหลัก ผมก็เลย ถ้าผมว่างครับ ผมจะมา ลากผักบุ้งครับ ผักบุ้งนี่คือ เศษวัตถุหลักฐานที่เหลืออยู่นะครับ ผักบุ้งครับอย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยก็มีแต่ผักบุ้งครับ ที่น้องปลาเขากินนะครับมันก็เหลือกิ่งก้าน มันก็เหลือก้านเอาไว้นะครับ ก็เสร็จแล้ว โดยที่ผมก็จะให้หัวอาหารก็คือว่า <laughs> อาหารที่นี่ก็คือ ผักบุ้งนะครับเนี่ย ในสระเล็กตรงนี้นะครับ สระเล็กตรงนี้ เนี่ย มีแต่ผักบุ้งครับ ที่ผม หล่อเลี้ยงเอาไว้เพื่อที่จะ จริงๆในสระนี้ก็มีปลานะครับมีปลาเยอะเหมือนกันนะครับ ผมจะเน้นพวกปลาสลิดนะครับปลาสลิด ปลาอื่นก็มีเยอะเหมือนกันครับ ผมจะเอาผักบุ้งจากตรงนี้นะครับผักบุ้งจาก สระเล็กตรงนี้นะครับ ลากขึ้นมาให้ปลา อยู่ในสระใหญ่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่ จะลองดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับหลังจากที่ นำผักบุ้งสดๆนะครับขึ้นมาจากสระเล็กขึ้นมาให้ปลาเลย ตอนนี้โยนยังไม่ถึง1 นาทีครับโยนไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ขึ้นมาแล้วครับ เขาจะชอบกินมากครับปลานี้นะครับ สังเกตเสียงครับ ยอมรับเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย ดูครับขึ้นมาแต่ละที ลูกหลานก็เขาก็เยอะครับโดยเฉพาะปลาตะเพียนเนี่ยขยายพันธุ์เร็วมากครับ ที่เห็นอยู่นี่คือปลาตะเพียนถ้าปลาทับทิมนี่ ต้องมีอาหารนะครับหรือไม่ก็ ขนมปังนะครับ มาหลอกล่อเขาถึงจะขึ้นมาให้เห็นมากนะครับแต่ถ้า ผักบุ้งแบบนี้นะครับปลานิลครับ แล้วก็ปลาตะเพียนครับ แต่ที่เห็นมากๆคือปลาตะเพียนครับ ปลาบึกเนี้ยไม่ค่อยขึ้นนะครับ ไม่ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้โยนลงไปให้แล้วครับดูครับ ปกติก็ ไม่ถึง10 นาทีครับ เหลือ ใบจะเกลี้ยงครับ ใบจะเกลี้ยงครับดูเขากินครับ น่าอร่อยมากครับ ดู ได้ยินเสียงไหมครับ จุบจับจุบจับจุบจับเหมือนกับ อร่อยสักอย่างครับอร่อยมากเลยครับ เนี่ย แปลครับ คนอื่นๆหรือใครก็ตามเขาจะหาผักบุ้งเพื่อทำกับข้าวกับอาหารใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยเป็นความสุขอย่างหนึ่งก็คือว่า เอาผักบุ้งขึ้นมาเพื่อให้น้องปลาเนี่ย เวลาทำงานประจำมาเครียดๆมาก็ แวะมา เล่นกับน้องปลาบ้าง เอา ผักบุ้ง อย่างเงี้ย โยนให้เขานะครับ หรือถ้ามีเศษ ข้าวครับข้าวสุกที่ เพื่อนๆพี่ๆตามงานต่างเขากินไม่หมดก็ขอมาแล้วก็เอามาวางไว้ให้เขาก็ ขึ้น กินแป๊บเดียวครับ เนี่ย เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นความสุขที่เราสร้างได้นะครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากครับ ปลา ตะเพียนปลานิลในบ่อนี่ครับ เอามาครั้งแรกผมเอามาปล่อยแค่ประมาณ300ตัวนะครับรวมกันแล้ว300ตัว แต่ตอนนี้ได้ประมาณ2 ปีแล้ว ออกลูกออกหลานเพียบเลยครับเต็มสระใหญ่โตมากครับ วางแผนว่าจะ สระทุกปีล้างสระทุกปี แต่ว่าการ ล้างสระ ทุกปี มันก็มีเหตุผลความจริงว่าจะสูบสระจับปลาเมื่อก็ต่อเมื่อที่น้ำ ในนาข้าวที่อยู่ข้างๆ ไม่มีน้ำครับคือมันแห้งเกินเราก็จะสูบน้ำนี้ไปใส่ให้หมดเราก็ถือเป็นการล้างสระไปเลยแต่บังเอิญว่า ปี2 ปีมานี้ครับ มัน ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับมันไม่แห้งจะแห้งก็เหมือนกับไม่แห้งอะไรสักทีนะครับ ประกอบกับ ผมใช้ โซลาร์เซลล์ครับผมต่อสาย ลงมาผมเปิดน้ำใส่ตลอดเนี่ยครับ ผมเปิดน้ำเหมือนกับท่อประปาใส่ นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เปิดใส่นะครับช่วงนี้จะเปิดใส่ท้องทุ่งนานะครับ แต่ว่าสระนี้ผมก็น้ำเต็มนะครับ เต็มขอบสระล้นแล้วนะครับ เนี่ยเต็มขอบเลยครับเนี่ย เต็มขอบนะครับปลาก็ ออกไปบ้างออกไปบ้างก็แล้วแต่ของเขาครับเป็นไปตาม วิถีธรรมชาติของเขาครับก็ ไม่ได้ไป ซีเรียสอะไรมากมายครับ นี่ครับ ดูครับ ดูสังเกตการ กินผักบุ้งครับ เจริญอาหารมากครับ ดูครับดู เดี๋ยวตัดภาพไว้แค่นี้เพียงก่อนแค่เพียง ตัดภาพไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ